คะ มามอบดอกไม้ให้ท่านด็อกเตอร์นะคะ
คุณอาจารย์
สวัสดีค่ะพี่ อ๋อสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะในนาม
นี่ FC ดรมัลลิกา
ผู้รัก ในนามหัวใจเดียวกัน
ขอบคุณค่ะพี่ เอามาให้หนูเหรอคะ
ในนาม ค่ะ
อ๋อ
ในนามหัวใจเดียวกัน มอบให้ค่ะ
นี่หัวใจเดียวกันนะคะ
พี่ชื่ออะไรนะคะ
พงศธร
พี่พงศธร
ยิ้มหวานหน่อยครับ
ค่ะ อ๋อไทยภักดี
ชวนเชียงใหม่
เชียงใหม่อ๋อค่ะเจ้า
นี่มาจาก
คนเชียงใหม่เนอะยินดีจะนักเนอะ
อ๋อเจ้าเจ้ายินดีเจ้า
นี่
ครับ
FC ดรมัลลิกานะคะ
ดีค่ะ
ชื่นชม
เจ้า คนเชียงใหม่
ชื่นชมชื่นชม
อ๋อที่คนวัดเดียวกันครับ
อ๋อเชียงใหม่เหรออ๋อเหรอ
แค่
พาคนใต้มาช่วยชาติ
อ๋อสวัสดีเจ้า
นี่มีคนใต้นะคะ
ได้ค่ะ
มาจากใต้
ขอบคุณค่ะ
ชื่นชม
นี่
ดูคลิปเหรอคะดูคลิป
ใช่ใช่
โอ้ตลอดติดตาม
ดูไลฟ์สดหรือว่าดู TikTok คลิป
ไลฟ์สดด้วย
ดูคลิปดูไลฟ์
คลิปด้วย
อ๋อไลฟ์สดดีกว่า
คือ ถ้าเราอยู่ในกลุ่มที่
อ่า
แล้ว
มาแล้ว
รักกัน
ความถูกต้องใช่ไหมอ่ะมา
ถูกต้อง
ตามละอ่ะมาแล้ว
นี่นะคะ FC ท่านดรมัลลิกานะคะ
โอ้ดีใจจังได้
เอาพี่
วันนี้มาจากใต้นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะ
ขออนุญาตกล้องก่อนนะครับผม พร้อมครับหนึ่งสองสามขอกล้องนี้นะครับ
นี่นะคะ
วิดีโอด้วยนะครับสี่สามสองครับ
สวัสดีค่ะนี่เป็นชาวเชียงใหม่เขามาไกลมากทั้งใต้ทั้งเหนือเลย
ทั้งเชียงใหม่ทั้งใต้
อ่า
มาช่วยดรมาริกา
ช่วยดร
ช่วย
มาช่วยพี่แต้ม
ต้องให้ด็อกเตอร์ช่วย
อ๋อช่วยพี่แต้มด้วยช่วยชาติด้วย
เออ ดรช่วยอะไรพี่
ให้ด็อกเตอร์ช่วย
พวกเรา ช่วยทุกอย่าง
เออโอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะพี่มีที่นั่งแล้วใช่ไหมคะ
โอเคโอเคขอบคุณครับ ดีค่ะเดี๋ยวไปรอ
มีค่ะแค่เขามีที่นั่งให้หมดถ้าไม่พอเขาก็จะเปิดประตูให้ทุกคนนั่ง
เดี๋ยวไปรอน้องแต้ม โอเค
เมื่อกี้
ยินดีจะนักเนอ
เจ้ายินดีเจ้าขอบคุณค่ะ
เอาแล้ว
พี่ เข้าไปแล้ว
นี่นะคะดรมัลลิกามา
ไปหน้าห้อง
นะขอบคุณครับ
หน้าห้องผู้การแต้ม
ค่ะถ่ายตรงนี้อยู่ยืนข้างใน
ข้างในดีกว่าจะได้เห็น product อยู่ข้างหน้าครับ
นี่เห็นตัวแบบ
ใช่ใช่ครับ
พี่เขาจะไหน
ไม่เป็นไร ได้เลย
สดๆนะคะ
อุ้ยถ่ายได้ใช่ไหม
มาด้วยกัน
มา
มา
ไม่เป็นไรพี่ถ่าย
ได้ครับผม
เอาแค่นี้
ครับผม ด็อกเตอร์ครับดอกไม้สูงนิดเดียวปิดให้เห็นครับผม พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม ขอแยกรูปนึงนะครับผม พร้อมนะครับผมหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
ขอบคุณนะคะพี่
ยินดีเลยครับผม
บรรยากาศในงานนะคะสดๆนะคะ สินค้าท่องเที่ยวมากมายนะคะ เพื่อเดินทางเข้างาน ตอนนี้ก็เหลือแต่พี่แบงค์แล้วนะคะ
สวัสดีครับ
ด็อกเตอร์เข้างานก่อนนะคะ
ดรเข้างานก่อนนะอยู่กับ
ดูได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ
เห็นไหม FC มาช่วยขาย
สายมูดูได้เลยนะคะ
อันนี้เป็นอเมทิสครับเป็นหินแท้นะ
โอ้พี่มุกขายของ
แล้วก็เป็นมุกโชติแล้วก็มีมุกน้ำจืดไทยครับอันนี้เป็นมุกแท้หมดเลย ตรงนี้เป็น เขาเรียกอะไรอะผ่าน ขั้นตอนของการทำพิธีมาหมดแล้วก็คือใช่ครับมันไม่ใช่แค่เป็นเครื่องประดับธรรมดาคือเราผ่านกรรมวิธีของเจ้าคุณสมเด็จเจ้าคุณธงชัยอะ เพราะว่าดร.มัลลิกาเขาเป็นศิษย์ก้นกุฏิ
อ๋อเหรอคะ
ใช่แล้วก็เนี่ยได้สัญลักษณ์ร้านมาก็คือเป็นยันต์ธงชัย
ตังหล่นแล้วค่ะพี่
แล้วก็ผ่านพิธี
อ๋อขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ อันนี้ความหมายของคือตอนนี้เราลงสีม่วงอะเนาะก็คือ สีม่วงเป็นสีที่แบบว่ามงคล ใช่ม่วง
ผมไม่เรียน
อันนี้คือต้องอยู่เป็นมุกแท้หมดเลยนะ อันนี้เป็นราคาโปรโมชั่น359
ภูเก็ต
เป็นมุกน้ำจืดของภูเก็ตนะมุกแท้
แล้วนี่ก้างมันอะไร
เป็นเงินฮะ ใช่เงินแท้ครับ
ธรรมดาราคาเท่าไหร่
359คู่หนึ่ง359
ดูนะคะ ใครสนใจมุกมาได้เลยนะคะ
ใส่ออกงานได้เก็บไว้เป็นสมบัติมรดกได้เลยเพราะว่ามุกมันเป็นอันนี้มันเป็นอมตะ
นี่ของใต้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้เนี่ยไซส์ใหญ่สุดแล้ว
ฮะมันมีเนี่ยฮะมีทั้งหมดแค่นี้ถ้าแบบนี้ 400
ใหญ่สุดใหญ่กว่านี้ไม่มี
ไม่มี
อ๋อมันจะใหญ่ตามไซส์
ใช่ฮะ
แล้วนี่
ถ้าแบบนี้มัน400อันนี้ทำโปรครับเพราะว่าถ้าไปซื้อใน TikTok ไม่ใช่ราคานี้นะ
TikTok
TikTok นี่รู้สึกว่าจะ450แต่นี่คือเรามาจัดไอ้นี่ฮะจัดให้กับผู้การแต้มก็เลยราคาเลยจะมาทำราคาพิเศษหมดเลยตัว
อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรนะ
สีเทาฮะ
แต่อันนี้
มันจะมีเทาไม่เป็นไร
เราอยากได้ไซส์ใหญ่สุด อันนี้ ใหญ่สุด
ใช่ถ้าอันนี้จะใหญ่ ถ้าอันนี้จะเล็ก
ผู้คนหายไปไหน
แต่อันนี้มันมีแบบ